Whole world waiting for us time to go, escaping gravity. We'll be rising high above the rain. Sunset never gonna be the same. Thunder pulling us to outer space, escaping gravity. Escaping gravity.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม Nine_SOM วันนี้นะครับผมก็อยู่กับเกม Pixel Gun ทรี ดี Update ยี่สิบห้าจุดสี่ นั่นเองนะครับผม วันนี้นะครับผมจะนำเสนอรีวิวกิจกรรมอีเวนต์ใหม่ล่าสุดในคลิปที่ว่ามีอะไรบ้างนะครับผมวันนี้นะครับผมจะนำเสนอมีชื่อว่ามังงะเซตนั่นเองนะครับผมมังงะภาษาญี่ปุ่นในที่นี้ก็คือเป็นภาพวาดเขียนขาวดำนั่นเองนะครับมีแค่อาวุธเดียวเท่านั้นในการจับสุ่มการ์ดของใช้เพชรจำนวนหนึ่งนั่นเองนะครับผมส่วน skin ตัวละครนี้ก็จะมีชื่อว่ามังงะ character นะครับผมแปลเป็นไทยก็คือตัวละครมังงะอาวุธนี้มีชื่อว่า Dead Dog นะครับผมมีความประสิทธิภาพ สี่ร้อยยี่สิบสาม เป็นอาวุธปืนหลักระดับเทพยิงระยะไกล เก้าสิบเจ็ด บรรจุกระสุน สามสิบห้า นัดเดินเลย ห้าสิบห้า สามารถยิง automatic ได้และยิงศัตรูยิงต่อเนื่องนั่นเองนะครับผมและรวมถึงทำให้ศัตรูติดออนแอร์ลง weaken นั่นเองนะครับผมการออกแบบของอาวุธนี้นะครับผมก็จะเป็นลักษณะเป็นปืนกลนะครับผมมีโซ่คล้องเป็นสีฟ้านั่นเองนะครับผมและที่สำคัญคือนะครับผมสังเกตว่าตรงตัวเลขของกระสุนนี้นะครับผมขึ้นอยู่กับว่าคุณยิงกระสุนเมื่อไหร่ปุ๊บเวลาก็จะลดลงไปด้วยนั่นเองนะครับผมก่อนจะเริ่มคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปแนว Pixel Gun ทรี ดี เก่าๆนะครับผมสามารถกดย้อนดูย้อนหลังได้เลยนะครับผมเวลาใช้ปืนแรกนี้นะครับผมสังเกตว่ากระสุนจะมีเป็นเหรียญนั่นเองนะครับผมยิ่งคุณยิงกระสุนเริ่มน้อยเมื่อไหร่ปุ๊บ ก็จะเป็นแบบเปลี่ยนเหรียญแล้วก็ใส่หยอดใหม่นั่นเองนะครับผม นั่นแหละครับผมการโหลดกระสุนของปืนกล นี้นั่นเอง และหากว่าศัตรูอยู่ใกล้ๆเป็นทีมเราเมื่อไหร่ปุ๊บก็จะโดนไฟฟ้าแบบโดนต่อเนื่องนั่นเองนะครับผมโดนข้างๆไปด้วย นั่นก็หมายความว่าเวลายิงปืนเหมือนโดนไฟฟ้าช็อตไปด้วยอีกคนหนึ่งด้วยนั่นเอง สามารถยิง headshot ได้ส่วนใหญ่เป็นปืนที่ผมใช้เนี่ยครับผมเหมือนเป็นปืนระเบิดซะมากกว่านะครับผมฉะนั้นเวลาคุณจะใช้ปืนนี้เล่นเนี่ยครับผมต้องระวังคุณที่ใช้ heavy แล้วปรากฏว่าใช้โมดูลสีม่วงนั่นเองนะครับผม มันอาจจะ เวลาเสียเปรียบไปด้วยนะครับผม อืม และอย่างหนึ่งคือช่วงนี้นะครับผมก็ใกล้วันสงกรานต์นะครับผมฉะนั้นเนี่ยผมก็อาจจะลงคลิปภายในก่อนที่จะถึงวันสงกรานต์ครบทุกอาวุธเลยนะครับผมตอนนี้ลุมสองตอนหนึ่งแบบอาจจะยังไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ถ้าเกิดเล่นกับคนเยอะนี้อาจจะมีประเด็นอย่างหนึ่ง ยิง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 อืม ยิงเป็นปืนระเบิดนี้ก็ต้อง และอย่างหนึ่งคือกระสุนนี้มันจะยิงปุ๊บมันช้าๆนะครับผม ฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะเล่นแมปที่แบบเอ่อแคบๆก็ได้นะครับผมแบบนี้ก็พอได้อยู่ เวลาลบศูนย์ก็เสกเกินจากมือ damage อันนี้คือผมใช้สีฟ้ากับคุกกี้ damage ก็สูงสุดคือสามสิบห้านะเองนะครับผม ทีมผมมีแต่ bot ก็ไม่เป็นไรนะครับผมยังไงก็มีคนเล่นเพิ่มเยอะ ทีนึง ยิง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 เอามีวับวับหลบนี่แน่เกือบแล้วเกือบแล้วเลือด อ่าอ่าอ่าที่เป็น spawn เริ่มมานี่แน่เจอปืนทำให้ติดวิกเคนนี่ก็พอ แบบซื้อเวลาทีนึงนะครับผม เห็นถ้าเล่นแบบระยะไกลๆเนี่ยมันพอโอเคอยู่ แต่ต้องเล่นเน้นเรื่อง damage ด้วยนะครับผมถ้ายิ่งคุณโมดูลต่ำๆปุ๊บมันอาจจะเสียเปรียบก็ได้ แต่ตอนนี้ผมใช้โมดูล X ทุกอย่าง บุกตอนนี้บุกถึงท้าแล้ว อืม โหลด สองตอนหนึ่งก็พอโอเคอยู่อาจจะเป็นสามต่อสามก็ได้นะครับผมเมื่อกี้มีคนทีมเราเพิ่ม ยิงยิงยิงโอ้โอ้ยพึ่งพึ่งพึ่งโอเคเดี๋ยว jetpack บินยิงไม่โดนนั่นแหละครับผมจุดอ่อนใช้ปืนนี้มันอาจจะมีเสียเปรียบไปบ้างนะครับผมกระสุนมันยิงไม่เร็วมาก นี่แน่นั่นแหละครับผม ยิงต้องใช้กับแหวนนี่ก็แบบอึดนิดนึง อืม อย่างที่เห็นนะครับว่ามันก็พอใช้ได้นะครับผม ยิง headshot เต็มๆครับผม จบเกมพอดีเลยครับบอกไว้ก่อนเลยว่าใครที่มีเพชรเยอะก็สามารถซื้อปืนนี้ได้เองนะครับผมแอมเทเลไซมาจัดไปครับ อือหือโดนหลุมดำอุ้ยอุ้ยอุ้ยโหลดก่อนครับผม โอเคตอนนี้ผมจะใช้เอ่อ มันจะมีเอ่อ barrier นะครับผมแทนพึ่งระเบิด วาง barrier กันแป๊บนึง โอเครอมาปุ๊บโอเคจังหวะนี้ยิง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 อือหือ ปืนระเบิดเฮ้ยหลุมดำหลุมดำอึด ยิงไม่เข้า โอ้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 แหลกเอ้ยเอ้ยมาเป็นแพ็คคู่นี่เนี่ยนี่หลุมดำโอ้โห มาเจอคนจริงๆก็ต้องพอรับมือบ้างนิดนึงนะครับผม จุดเกิดนี่เนี่ยมาจุดเกิดอืมไม่เห็นเรา อ่ะอ่ะอ่ะกำลังพิมพ์ข้อความอยู่พอดี ยิงยิงยิงเอ้ยพึ่งพึ่งพึ่งนั่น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 อุ้ยระเบิดแน่ดีนะทำให้ติดอ่อนแอลงเอ้ยนั่นอ่ะ ดีนะเอาบาเรียกันไว้ก่อนเอ้ยเอ้ยหลุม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 โอ้โหโดนหลุมดำ ยิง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 อืมโอ้อึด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  นั่นแหละครับผมยิงเข้าเต็มเต็ม ยิ่งใช้แหวนเหมือนเราปุ๊บโอ้โหมันจะอึดนิดนึงแต่ก็ยังแต้มเยอะอยู่แต้มเยอะอยู่อืม แน่ๆบาเรีย หายตัวหายตัวหายตัวอีก ยิงจากด้านหลังยิงจากด้านหลัง กระสุนโหลดช้านี่แน่ไม่เห็นเรายิงจากด้านหลัง มาโบลูสีฟ้าดีแรงสุดแล้ว อ้าวปืนกลเหมือนกันนะ เยี่ยมเลย อย่ามีหลุมดำก็พอแล้ว บาเรียกันแป๊บนึงอ่ะอ่ะแน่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  ยิงไม่เข้าแน่ บาเรียกันใช้โชว์ขาวนิดนึงอุ๊ยเดี๋ยว นิวเคลียร์นิวเคลียร์เอ้ยพึ่ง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 มา รอบนี้น่าจะ อ่า จริงๆมันยังมีอีกอาวุธหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวรอคลิปต่อไปนะครับผมก็จะนำเสนอต่อเนื่องนั่นเองนะครับผม นี่นะยิง headshot โอ้ยหลุมดำโอ้โห ระวังและอันตรายหลุมดำนี่เป็นอะไรที่แบบอุปสรรคต้องใช้เอ่อ มันเป็นที่พุ่งกับตะขอนั่นเองนะครับผม หายตัวหายตัวหาย โอเคนั่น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  โหลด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  นั่นแหละครับจบเกมพอดีเอ้ยเอ้ยเอ้ยปืนปืนกันโอ้โห เขาก็มีปืนกลเหมือนกันก็ถือว่าแบบ ใช้ได้นะครับผม แม่ประธานาธิบดี อันนี้ก็เช่นกันนะครับผมถ้าเกิดว่าทีมเราหรือตรงข้ามปุ๊บมันจะมาเป็นซ้อนคู่ปุ๊บมันก็จะโดน อีกคนไปด้วยนั่นเองนะครับผม แม่บรรยากาศแคบๆนี้ก็ต้อง นี่แหละครับผมต้องใช้ปืนที่แบบยิงระยะใกล้ๆนั่นนั่นนั่นโอ้ ใช้มีดตี ผมใช้ปืนยิง เอ้ยเอ้ยเอ้ยอืมปืนระเบิดโคก อืม ได้แล้วครับผมแต่ต้องระวังดีๆว่าถ้าเกิดเขาใช้โมดูลสีม่วงปุ๊บใช้โบนัส ความสามารถพิเศษของปืนระเบิดนะครับผมก็คือแบบปืนชนิดที่เป็นระเบิดนี่ปุ๊บยิงไม่เข้าเลยรวมถึงปืนกลนี้ที่ผมใช้เป็นปืนระเบิดเช่นกันนะครับผม นี่นะ อืมโหลดเหรียญใส่เข้าไปยิงเข้าไปโอ้ยพึ่งระเบิดอีก หลบ นี่ไงโอ้โห headshot แรงจัด เหมือนคล้ายๆมันเล่นปืนเอ่อปืน เอ เค ของ เอ่อยังไงดี จำไม่ได้แล้วผมอาจจะมีปืนหนึ่งที่แนวระเบิดนั่นเองนะครับผม บางปืนที่เป็นชนิดเป็นระเบิดไม่จำเป็นเป็นแค่ปืนระเบิดก็ได้นะครับผมมันยังมีปืนอื่นอีกด้วยนะครับผม นั่นนั่นยิง headshot นี่ก็แรงนะบางอันก็แบบ เอ้ยเอ้ยเอ้ยติด เอ้ยเอ้ยมีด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  นี่นะ เป็นมีดใช้ปืนยิง อืม มาเอ๊ะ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  อืมเล่นปืนระเบิดนี่ก็ โดนทีมเราไปด้วย ยิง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 โอ้โห โอ้เขาใช้ปืนกล เอ เค อนาคตจริงๆด้วย อย่างที่ผมกล่าวเมื่อกี้นี้เลย มันก็ดีนะมันก็ สำหรับผมก็แล้วสำหรับผมก็ถือว่าแบบพอใช้ได้นะครับผมแต่สำหรับใครที่อยากจะได้ปืนนี้ก็แบบทำได้นะครับผมในการแลกของเพชรจากสุ่มการ์ดนั่นเองนั่นแหละครับผมมันมีแค่ปืนเดียวเท่านั้นนะครับผมส่วนอาวุธอื่นที่เป็นเกี่ยวกับปืนเก่านี้ก็อาจจะไม่ได้นำเสนอนะครับผมเพราะว่าผมเคยรีวิวทุกอันแล้วนะครับผมจบแล้วครับสำหรับรีวิวของ Dead Lock อาวุธกิจกรรมอีเวนต์มังงะเซตในคลิปนี้นะครับผม คิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอดีได้เลยนะครับผมก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับผมหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือคำพูดคำจาไม่สุภาพในคลิปนี้ผมต้องขอกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ